ครับวันนี้ก็จะมาปลูกพริกกลับหัวนะครับ อุปกรณ์ก็มีพวก ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็มี ดินปลูกนะครับเนี่ยดินปลูกก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็เอาดินปลูกมาผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับ นี่นะครับพริกกลับหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี ถังน้ำนะครับถังน้ำก็จะเป็นถังน้ำห้าลิตร เป็นถังน้ำห้าลิตรแบบนี้นะครับ เราก็มาตัดท้ายออกนะครับ ตัดท้ายออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาขุยมะพร้าวมาผสมกับดิน ผสมให้เข้ากันนะครับผสมให้เข้ากัน ขุยมะพร้าวก็จะช่วยให้รากเขาจะเดินไวนะครับแล้วก็ น้ำผ่านได้ดีนะครับจะซับน้ำด้วยนะครับ พริกก็จะโตเร็วนะ เสร็จแล้วก็เอาพริกนะครับใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ กล้องมองไม่เห็น ระวังอย่าให้ต้นเขา ช้ำนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ แต่ผมก็จะเอาดินที่ผม ผสมนะครับก็จะเททับลงไปนะครับ ใส่ไปประมาณเกือบเกือบเต็มขวดนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าดินเขาจะ ร่วนซุยนะครับรากเขาก็จะเดินดีนะครับ ใส่เข้าไปอีกครับ วิธีปลูกพริกกลับหัวแบบนี้ก็ จะโตเร็วนะครับ จะออกลูกไว เขาก็จะได้รับสารอาหารที่ ไวนะครับ เพราะว่า เวลาเรารดน้ำเข้าไปนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ รากเขาจะอาจจะดูดซึมได้ดีนะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็จะรดน้ำลงไปข้างบนนะครับ แล้วก็น้ำเขาก็จะลงไปข้างล่าง รากเขาก็จะ รับสารอาหารได้เต็มๆนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราทำแล้วมันจะ งดงามแค่ไหนนะครับ คอยติดตามดูนะครับ ต้นนี้นะครับผมก็ชำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวนะครับ มันมีแมลงมากัดนะครับ แล้วก็ ต้นเขาก็จะตายนะครับ แต่ว่าสังเกตดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะชำไว้นะครับ อาจจะรอดนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เป็นต้นพริก พอดีดินเรายังเหลือนะครับ เราก็เอามา เพาะไว้นะครับ ดูว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่า นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งรดน้ำ ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ